กรรมที่หนักที่สุดในทางพระพุทธศาสนาที่เมื่อทำแล้วต้องลงไปเกิดในอเวจีมหานรก ในบรรดากรรมชั่วกรรมเลวทั้งหลายในทางพระพุทธศาสนานั้นได้กล่าวถึงกรรมที่หนักที่สุดและเป็นกรรมที่ชั่วช้าที่สุดที่เมื่อลงมือทำลงไปแล้วจะไม่สามารถบรรลุธรรมได้ในชาตินี้ไม่สามารถไปสู่สุคติภูมิหรือว่าขึ้นไปเกิดบนสวรรค์ได้โดยเด็ดขาดเมื่อตายไปแล้วต้องไปเกิดในนรกอย่างเดียวกรรมนั้นมีชื่อว่าอนันตริยกรรมอนันตริยกรรมเนี่ยมีอยู่5ข้อด้วยกันมีดังต่อไปนี้คือ 1. ฆ่าแม่หรือมาตุฆาต 2. ฆ่าพ่อหรือปิตุฆาตข้อ 1 กับข้อ2เนี่ยก็คือการฆ่าพ่อแม่ของตัวเองก็คือบุพการีผู้ที่ให้กำเนิดเรามาถือว่าเป็นกรรมที่หนักมากถ้าใครกระทำลงไปแล้วสถานที่ที่จะต้องไปหลังจากความตายก็คือไปเกิดในอเวจีมหานรกเท่านั้นต่อมาข้อที่3ก็คือฆ่าพระอรหันต์หรืออรหันตฆาตข้อที่4ก็คือทำให้พระพุทธเจ้าห่อเลือดหรือโลหิตตุบาทข้อ3กับข้อ4เนี่ยเป็นการกระทำที่ถือว่าร้ายแรงมากถือว่าเป็นกรรมหนักเพราะว่าไปกระทำกับผู้ที่ไร้ซึ่งมลทินไร้ซึ่งกิเลสซึ่งพระอรหันต์และพระพุทธเจ้านั้นบรรลุธรรมแล้วเป็นพระอรหันต์แล้วเป็นผู้หลุดพ้นแล้วซึ่งความชั่วช้าบาปช้าและเป็นผู้ประพฤติในทางที่ดีและเมื่อคนที่มีจิตใจหยาบช้าคนที่เลวคิดไม่ดีจะไปฆ่าหรือว่าที่จะไปทำร้ายให้พระอรหันต์หรือว่าพระพุทธเจ้านั้นถึงแก่ชีวิตแน่นอนว่าก็จะต้องได้รับกรรมหนักซึ่งถือว่าเป็นกรรมที่หนักมากเมื่อตายไปแล้วก็จะต้องลงไปเกิดชดใช้กรรมณอเวจีมหานรกนรกขุมที่ลึกที่สุดและก็ใหญ่ที่สุดและข้อสุดท้ายข้อที่5การทำให้สงฆ์แตกแยกกันการทำลายสงฆ์แบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายหรือเรียกว่าสังฆเภทการทำลายสงฆ์การยุยงสงฆ์ให้แตกแยกกันข้อนี้ถือว่าเป็นกรรมที่หนักเช่นเดียวกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นการทำลายไม่ใช่แค่พระรูปหนึ่งแต่ถือว่าเป็นการทำลาย คณะสงฆ์ซึ่งเป็นวงกว้างให้เกิดความแตกแยกให้เกิดความบาดหมางจนถึงขั้นอาจเป็นต้นเหตุในการทำลายพระพุทธศาสนาให้เสื่อมเสียโดยอนันตริยกรรมทั้ง5ข้อเนี่ยซึ่งในปัจจุบันนี้ข้อที่4คือการทำพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือดไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นได้แล้วเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านปรินิพพานท่านไม่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แล้วฉะนั้นไม่มีใครที่จะไปทำร้ายพระพุทธเจ้าไม่มีใครที่จะไปฆ่าพระพุทธเจ้าได้ต่อไปแล้ว แต่ว่าอีก4ข้อที่เหลือก็คือการฆ่าพ่อการฆ่าแม่การฆ่าพระอรหันต์การทำลายสงฆ์ให้แตกแยกเป็นฝักฝ่ายนั้นยังถือว่าเป็นกรรมหนักที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนสามารถเกิดได้ในยุคปัจจุบันนี้ถือว่ากรรมเหล่านี้เป็นกรรมที่ร้ายแรงมากเป็นกรรมที่มันหนักและก็น่าสลดใจอย่างมากโดยเฉพาะการฆ่าคนการพรากชีวิตของคนนั้นเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะ ผู้นั้นเป็นบุพการีคือการฆ่าพ่อฆ่าแม่ซึ่งในปัจจุบันนั้นเรามักจะเห็นข่าวออกมาอยู่เรื่อยมาไม่ว่าจะเป็นลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่ตัวเองหรือว่าพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยง ฆ่ากันเองนั่นทำให้เห็นว่าศีลธรรมจริยธรรมในจิตใจมนุษย์นั้น เริ่มเสื่อมลงถดถอยลงลงมือกระทำกรรมหนักโดยไม่คิดถึงผลกรรมที่จะตามมาโดยผู้ที่ตายไปแล้วเมื่อทำกรรมหนักหรืออนันตริยกรรมเนี่ยก็จะต้องไปเกิดในอเวจีมหานรกนรกขุมที่8ซึ่งเป็นนรกที่ ขึ้นชื่อได้ว่าโหดร้ายที่สุดทารุณที่สุด จะต้องทนทุกข์ทรมานถูกลงโทษทารุณอย่างไม่มีหยุดไม่มีหย่อนไม่มีเวลาได้พักได้ผ่อนเลยทีเดียวซึ่งจะต้องชดใช้กรรมเป็นเวลายาวนานแสนนานมาก จนไม่อาจจะนับได้เลยว่าเป็นเวลาเท่าไหร่หรือที่เรามักจะได้ยินคำที่พูดว่าต้องไปชดใช้กรรมชั่วกัปชั่วกัลป์นั่นก็คือเป็นเวลาที่แสนยาวนานมากระบุไม่ได้เลยจนกว่ากรรมนั้นจะหมดสิ้นไปถึงจะได้กลับขึ้นมา เกิดใหม่แล้วก็สร้างบุญสร้างกุศลใหม่ยกตัวอย่างเช่นในสมัยพุทธกาลเนี่ย ก็มีพระเจ้าอาชาติศัตรูซึ่งเป็นพระราชโอรสในพระเจ้าพิมพิสารซึ่งก็ได้ทำอนันตริยกรรมไว้นั่นก็คือการทำ ปิตุฆาตก็คือทรงปลงพระชน พระบิดาของตัวเองก็คือ พระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยก็คือฆ่าพ่อของตัวเองและผลกรรมนั้นที่ท่านได้ทำเอาไว้เนี่ยก็สืบต่อสายเลือดไปทำให้เกิดการฆ่า ในวงตระกูลใน ราชวงศ์ของพระองค์เนี่ยต่อๆกันไปรุ่นต่อรุ่นและถึงแม้ว่าพระเจ้าอาชาติศัตรูจะทรงทำความดีจะทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนามากแค่ไหนก็ไม่สามารถที่จะมาทดแทนบาปกรรมหนักนี้ไปได้ สุดท้ายแล้วพระองค์ก็จะต้องลงไปชดใช้กรรมในนรกอยู่ดีและตัวอย่างอีกท่านหนึ่งที่เราจะไม่พูดถึงไปเลยไม่ได้ตัวนี้เป็นตัวละครเอกตัวเด่นเลยนั่นก็คือพระเทวทัต เป็นคู่แค้นนะครับของพระพุทธเจ้าไม่ว่าจะภพชาติไหนๆจนกระทั่งภพชาติสุดท้าย พระเทวทัตเนี่ยก็ได้ทำอนันตริยกรรมหรือว่าทำกรรมหนักเนี่ยอยู่ทั้งหมด2ข้อด้วยกันนั่นก็คือข้อที่1ก็คือทำให้พระพุทธเจ้านั้นห่อเลือด เมื่อครั้งที่ท่านเนี่ยทรงจะลอบ ปลงพระชนทรงฆ่าพระพุทธเจ้าตอนพระพุทธเจ้าทรงเดินบิณฑบาตอยู่ พระเทวทัตเนี่ยก็ได้กลิ้งหินตกจากเขามาเพื่อที่จะให้หินนั้นมาทับพระพุทธเจ้าตายแต่ว่าก็ไม่สามารถทำได้สำเร็จ แต่ว่าสะเก็ดหินเนี่ยก็ไป โดนใส่เท้าของพระพุทธเจ้าพระบาทของพระองค์เนี่ยก็ทำให้ห่อเลือดขึ้นมานั่นก็ถือว่าเป็นการกระทำอนันตริยกรรมกรรมหนักแล้วเกิดขึ้นแล้วข้อที่1และกรรมหนักข้อที่2อีกข้อหนึ่งที่พระเทวทัตได้ทำไว้ในสมัยพุทธกาลก็คือการทำสังฆเภทแยกพระสงฆ์ออกเป็นหมู่เป็นคณะเพื่อที่จะหวัง อำนาจเพื่อที่จะหวังให้ตนเองนั้นได้เป็นพระศาสดาได้เป็นผู้นำในศาสนาในสมัยนั้นจึงพูดด้วยคำพูดต่างๆเพื่อที่จะทำให้พระภิกษุเชื่อตนเองแล้วก็พาพระภิกษุจำนวนหนึ่งออกไปยังสำนักของพระพุทธเจ้าแล้วก็ไปตั้งสำนักเองสอนพระภิกษุเองโดยไร้ซึ่งความละอายใจไม่มียางอายอะไรเลยนั่นก็เป็นกรรมหนักอีกข้อหนึ่งที่ทำสังฆเภทในสมัยพุทธกาลคือการทำลายพระสงฆ์ให้แตกแยกออกจากกันและผลแห่งกรรมนั้นก็ทำให้พระเทวทัตนั้นแน่นอนว่าไม่ต้องสงสัยเลยก็ไปเกิดในอเวจีมหานรกชดใช้กรรม เป็นเวลายาวนานแสนนาน ดังนั้นแล้วกรรมหนักในพระพุทธศาสนา คืออนันตริยกรรมทั้ง 5 ข้อนี้ เมื่อใครได้ทำก็จะต้องไปชดใช้กรรมในนรกก็คืออเวจีมหานรก เท่านั้นและไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมใดๆในชาติ นั้นๆ หรือว่า ทำในชาตินี้ก็ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ นั่นคือปิดกั้นการบรรลุธรรมเลย แล้วก็จะต้องไปชดใช้กรรมในนรกเท่านั้น แม้ว่าจะทำความดีจะทำบุญมากมายแค่ไหนไม่สามารถจะมาชดเชยกรรมหนักเหล่านี้ได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยการฆ่าพ่อการฆ่าแม่การฆ่าพระอรหันต์การทำลายพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือด ซึ่งข้อนี้ไม่มีอยู่แล้วในปัจจุบันและข้อสุดท้ายก็คือการทำพระสงฆ์ให้แตกแยกกันเนี่ยถือว่าเป็นกรรมหนักมาก ไม่ควรจะกระทำเป็นอย่างยิ่ง ถ้าหากเราไม่อยากจะไปชดใช้กรรมอันสุดแสนทรมานในอเวจีมหานรก ถ้าชอบคลิปธรรมะสาระดีๆ เข้าไปกดติดตามได้ที่ Facebook Page พระอาทิตย์ ธัมมภาณี และกดติดตาม Subscribe ในช่อง YouTube สังฆทานฟิล์มกันด้วยนะ ขอเจริญพร